สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชัยธวัชชี้มติที่ประชุมร่วมรัฐสภาคว่ำสูตรหาร 100 ไปใช้สูตรหาร 500 ทำเพื่อสนองประยุทธ์สืบทอดอำนาจ ชี้อาจเป็นช่องโหว่นำไปสู่เดดล็อกทางการเมืองในอนาคต สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่าง หรือชมวิดีโอต่อกดลิงก์ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ